เย้
เออ
ว้าย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้อยู่กับนุกจอมร็อกแห่งบ้านสิงห์ครับ
สวัสดีครับ จอมอะไรนะ
จอมล็อก
โอ้ชาวล็อกเหรอครับ
ไม่ใช่ครับล็อกเวลาเตะบอลนะชอบล็อก
ล็อก โอ้ ล็อกขา
คือผมจะบอกว่าวันนี้ ผมชอบการแต่งตัว
ฟรีสไตล์
โทนแบบนี้มากฟรีสไตล์
โอ
จริงๆเสื้อกล้ามกางเกงยีน
้ อ่า
รองเท้า Converse หรือง่ายๆอ่ะผมชอบใส่ง่ายๆอยู่แล้ว
สบาย
วักหน่อยสิ
ล็อกอะไรโอ้
สวัสดี เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกคนครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับนุกธนดลป้ายไปเรียวรายงานตัวในรอบนี้ครับทุกคนครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในอ่าในตรีมเราและนายหัวใจสิงเป็นการเปิดบ้านเต้าเคใหญ่นะครับ
บ้านตาขี้ใหญ่ต้องอลังการมากๆผมจะบอกให้แต่วันนี้รู้สึกว่าผมมีแต่เพลงหวานๆได้อลังการได้ไงวะ
ใช่ครับผม เอ้ยเพลงต่อไปเพราะว่ามันมาในคอนเซปต์เนี่ยไอ้หมุนหมุนเนี่ย
เหรอ
ใช่
ไม่กระโดดแรงก็ไม่ได้จริงๆอยากกระโดดแรงกว่านี้กลัวไม้หัก
เฮ้ยไม่หักหรอก
เออไหนพี
อีติที่
เอฟซีเขาว่ายังไงบ้างชอบลุงนี้ขอบคุณมากๆครับ นี่คือใส่ง่ายๆเนาะพวกเราชอบใส่ง่ายๆอืม
ใช่ครับ ฟรีสไตล์
ก็อันนี้เขาทำมาแล้วเรานั่งก่อนดีกว่าไหม
นั่งตรงนี้เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงล็อกใช่ไหมทีนี้เพลงหวานใช่ไหมพี่
อ่าอ่า อ่าได้ได้
เพลงหวานใช่ไหม เดี๋ยวเราพูดเรื่องราวก่อนแล้วกัน ก็เป็นหนึ่งเวทีที่ มีความสุขและประทับใจมากๆนะฮะ เป็นหนึ่งเวทีเป็นหนึ่งงาน เป็นงานที่เปิดบ้านของ คนที่ พูดได้ว่า ใจดีกับพวกเรามาก คือเฮียสุทินนั่นเองนะฮะ บ้านหลังนี้ก็อาจจะเป็นบ้านเต้าเข้ใหญ่ จระเข้อาจจะเป็นสัตว์ดุร้าย เต้าเข้ใหญ่ทุกคนได้ยินอาจจะเป็น บ้านที่น่ากลัวหรือเปล่าวะ บ้านที่ดุร้ายหรือเปล่าวะแต่จริงๆแล้ว คำว่าเข้าเต้าเข้ใหญ่ คือเป็นผู้นำครับ เป็นผู้นำที่ใจดีมาก
ใช่ครับ เต้าเข้ใหญ่ อาจจะใหญ่ในใหญ่และดุร้ายใน ท้องทะเลกว้าง แต่อบอุ่นเสมอ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ผูกพันเสมอ เป็นบุคคลที่ คอยรัก และก็คอยสนับสนุนพวกเราชาวบ้านสิงห์เสมอมา ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีและมีความสุขเป็นวันเปิดบ้านเต้าเข้ใหญ่ ขอบคุณ เฮียสุทินที่ให้โอกาสพวกเราชาวบ้านสิงห์ในวันนี้ ให้โอกาสพวกเราทุกคนเลยวันนี้อย่างที่อย่างแรกที่ได้เห็น คือ คือวันนี้เฮียสุทินเชิญพี่ๆทุกคนบางคนไม่มีงานเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับวันนี้ให้โอกาสพวกเราได้มาโชว์ศักยภาพได้มา ได้มา
ได้มา
ร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดบ้านนะครับขอบคุณเฮียสุทิน
ครับแสดงความยินดี
คำว่าโอกาสคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากให้กับพวกเรานะครับ
ครับ เอา <laughs> เอากลัวกลัว คือนั่นแหละครับผมเป็นคนที่ใจดีมากๆกับน้องๆทุกๆคนในบ้านสิงห์วันนี้นุกก็เป็น นุกก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกัน ขอตัวแทนน้องๆทุกคน ที่ได้มางานในวันนี้ ได้มาแสดงความสามารถให้กับ พี่ พี เอฟ ซี ได้รู้จัก และได้และได้ชื่นชมว่าผมก็มีของเหมือนกันนะ ซึ่ง บางคนเขายังไม่เคยได้ออกงานเลย หรือออกงานน้อยมาก ก็งานนี้เป็นงานที่ให้โอกาสจริงๆครับ หนึ่งผลงานเพลงครับ จากนุกธนดลในวันนี้
ใช่ครับ